จังหวัดอุดรธานีประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 8/2565 พร้อมจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ศาลากลางจังหวัดเป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย 100% นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 8/2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการคณะกรรมการการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติและศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอุดรธานี ในการประชุมครั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีได้รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเดือนธันวาคม 2565 เพียง 12 วันอุดรธานีมีผู้เสียชีวิตกว่า 20 ราย เฉลี่ยวันละ 1.67 คน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้อ่านสารนายกรัฐมนตรีเพื่อรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนประจำปี 2565 พร้อมนำผู้ร่วมประชุมยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนและให้กำลังใจครอบครัว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันคิกออฟกิจกรรมการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ในพื้นที่ศาลากลางจังหวัด โดยกำหนดให้ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มาติดต่อราชการในพื้นที่และติดป้ายประกาศแจ้งเวียนให้ทราบโดยทั่วกันพร้อมทั้งกำหนดวันดำเนินการคิกออฟ ตลอดจนให้ฝ่ายเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนร่วมกับสำนักงานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบพื้นที่บริเวณศูนย์ราชการสถานที่ราชการประจำจังหวัดและให้อำเภอรับผิดชอบพื้นที่บริเวณศูนย์ราชการประจำอำเภอ จังหวัดอุดรธานีได้ประกาศเป็นพื้นที่รณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% แล้วเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565